นฤมลคงเมืองถามผมว่าถ้ากำลังจะผ่าตัดเนื้องอกในมดลูกควรจะรับประทานอาหารเสริมอะไร เนื่องจากเนื้องอกถ้ายังไม่ถูกตัดยังไม่ต้องทานอาหารเสริมใดๆ ทานอาหารตามปกติได้เลย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหลังจากผ่าตัดแล้ว ระบบการดูดซึมเราจะแย่ลงหลังการผ่าตัด เพราะบางทีบางคนอาจจะงดน้ำงดอาหารหลายชั่วโมงหรือหลายวันทำให้ระบบการดูดซึมไม่ค่อยดี ทำให้แผลเนี่ยอาจจะหายช้า ดังนั้นใครที่อยากให้แผลหายเร็วขึ้น เราอาจจะทานเป็นโปรตีนเสริมชนิดที่เป็นโมเลกุลเล็กหน่อยจะได้ดูดซึมง่าย เช่น Isolate Whey Protein โดยปกติตัวโปรตีนเนี่ยเราทานแค่วันละหนึ่งซองก็พอครับ แล้วที่เหลือเนี่ยเราไปทานจากอาหารทั้งสามมื้อเป็นอาหารอ่อนๆที่เราสามารถทานได้หลังผ่าตัด เราทานเวย์นานขนาดไหน ถ้าเราจะทานแค่ให้แผลหายเร็วนะครับ แนะนำให้ทานเฉพาะ หนึ่ง เดือนแรกก็พอ ใน หนึ่ง เดือนแรกเนี่ยเราทานเวย์โปรตีนเลยทุกเช้าเลยหนึ่งซอง หนึ่งซอง หนึ่งซอง พร้อมกับอาหารมื้อแรก สิ่งที่เกิดขึ้นคือโปรตีนในอาหารเนี่ยมันจะช่วยในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ แต่มันอาจจะไม่พอ เวย์โปรตีนก็เลยจะไปช่วยให้เสริมโปรตีนในอาหารที่เราขาดเนี่ยทำให้แผลเนี่ยหายเร็วขึ้นนะครับ สำหรับใครก็ตามที่ไม่เคยทานเลยนะครับ ปกติ Isolate Whey Protein ที่ผมทานอยู่นะครับ ที่ป๊าป๊าหม่าม้าผมทานอยู่เนี่ยหนึ่งกล่องจะมีอยู่ สิบ ซอง ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ใครก็ตามที่ไม่เคยทานเลยนะ ผมให้ราคาพิเศษแต่ให้แค่คนละ หนึ่ง กล่องเท่านั้น จาก หนึ่งพันหนึ่งร้อย พิเศษ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิมพ์ เก้าเก้าเก้า วรรคด้วย หนึ่ง จะได้ทดลองนะครับ ทานในราคาพิเศษ หนึ่ง กล่องนะครับ โอเค สำหรับใครก็ตามนะที่ทานอยู่แล้วอยากได้ราคาเป็นโปรโมชั่นผมให้เหมือนกัน แต่ต้องซื้อ สอง กล่อง จะได้โปรโมชั่นแถม หนึ่ง กล่อง ก็พิมพ์ สอง แถม หนึ่ง ดังนั้น ใครจะทดลองชิมก่อนพิมพ์ เก้าเก้าเก้า วรรคหนึ่ง ใครที่ทานอยู่แล้วอยากได้ราคาพิเศษก็พิมพ์คำว่า สอง แถม หนึ่ง แล้วก็ใครก็ตามที่กำลังจะผ่าตัดนะครับ ขออวยพรให้การผ่าตัดผ่านไปด้วยดีนะครับ แล้วก็แผลหายเร็ว แล้วก็กลับมาทำงานกลับมาใช้ชีวิตนะครับ เป็นปกติในเร็ววัน รักทุกคน สวัสดีครับ